ไม้มันเสีย วงเวียนใหญ่ใช่ป่ะ
ว่ามันสวนกัน
ไปแล้ว
อ๋อ ไฟเลยนานเลย
เสีย รถไฟมันไปแล้วเมื่อกี้ไง วันนี้วันศุกร์ที่ 16 มกราคม กี่โมง 7:20 ไม้กั้นรถไฟไม่ยกขึ้น หลังจากรถไฟไปแล้ว แล้วลูกศรลูกศรมันก็ถูกด้านสิ เมื่อกี้มันไปวงใหญ่นี่ ก็ถูก ไฟก็ติด แต่ไม่ขึ้นน่ะ เสีย
เสีย เด็กธรรมชาตินี่ไง
ก็แบบ ได้ ลง YouTube เอาเร็วประกาศโฆษณาเราไหมสวรรค์น่ะ น่ะ ไฟดับ ไฟดับเนี่ยน่ากลัวกว่าอีก เมื่อกี้มันยังไม่ดับเลยอ่ะ
เออเนี่ยไฟดับน่ากลัวเลยทีเนี้ย
ไฟ ดับเนี่ยน่ากลัวละ ติดละ แต่ก็ไม่